ค่ะพี่น้อง พี่น้อง อันได้ฟักทองมานั่น นึ่งไปกินแล้วเด้ค่ะพี่น้อง ทองหนึ่งเนาะ บาดแต่ว่าเพิ่นเหลืออยู่กันเสียดายเนาะพี่น้อง เสียดาย สิเฮ็ดอิหยังกินดีเนาะพี่น้อง คิดเมนูซอยยายบุญแหน่ จั่งว่าสับไว้ มันโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ ย้านเพิ่นเสีย เข้าอันตู้เย็นไว้ เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง อันฟักทองนี่แซ่บเด้จ้าพี่น้อง มันจะเป็นออกหวานๆ เนาะ หวานๆ มันๆ เนี่ย อันฟักทองนี่บ่ได้ปลูกดอกจ้าพี่น้อง ซื้อเพิ่น <laughs> อันนี้ซื้อเพิ่นมาขายค่ะพี่น้อง ซื้อซอยเพิ่นเนาะ เพิ่นมาขายให้ก็ซื้อเอาค่ะพี่น้อง ซื้อไว้ถ้ากิน เพราะว่าปลูก เคยปลูกอยู่จ้า แต่ว่าเป็นแต่ดอก บ่ได้เป็นหน่วย เฮาบ่รู้จักวิธีอันผสมพันธุ์เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ย ยายบุญก็เลยซื้อ <laughs> เบิ่งเนี่ย เนื้อเพิ่นเหลืองงามงามพี่น้อง จั่งว่าสิเฮ็ดหยังกินเนาะว่าซั่นดอก <laughs> อ่อมใส่ไก่บ่พี่น้อง อ่อมใส่ไก่ก็สิแซ่บอยู่เด้เนาะ อ่อมใส่ไก่ไหม อ่อมใส่ไก่แล้วก็อัน ใส่ผักหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ผักหลายๆ ใส่ผักเยอะๆ กินผักเยอะๆ กินผักหลายๆ ก็สิแซ่บค่ะพี่น้อง ส่วนตัวแล้วยายบุญมักกินฟักทองเด้อค่ะ เพราะว่าฟักทองนี่ก็สิมีประโยชน์หลายอย่างเด้จ้ะพี่น้องนี่ ฟักทองนี่ มีประโยชน์หลายอย่าง <laughs> นึ่งกินกับข้าวก็แซ่บเด้ <laughs> ยายบุญก็สิมักกินแบบเนาะ แบบนั้นเนาะ นึ่งฟักทองนี่กินกับข้าวก็แซ่บเด้จ้ะพี่น้อง กินง่ายๆ หนึ่งเด้อค่ะ ยายบุญบ่ได้กินหยังมากมายเนาะ นึ่ง อันบ้านเฮาเอิ้นหมากอือเนาะ นึ่งแล้วก็เอาข้าวเหนียวมากินกับนี่ก็แซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บ นี่ ลองกินเบิ่งค่ะพี่น้อง แซ่บ <laughs> โอ้ย จั่งว่าเสียดายค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ แนวบ่หลายคนเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดน้อยๆ ก็กินบ่เบิดเนาะ อยู่สองคน พ่อบ้านเพิ่นก็บ่กินนำ พ่อบ้านก็บ่กิน ยายบุญก็กินผู้เดียว อันได้มาหน่วยหนึ่งก็อยู่ได้โดนๆ เด้อค่ะพี่น้อง คันเฮาผัดใส่ไข่ เฮาก็ผัดหน่อยหนึ่งก็ได้จานหนึ่งก็กินผู้เดียวจั่งซั้นนะคะพี่น้อง <laughs> เพราะฉะนั้นแล้ว พากันกินฟักทองแหน่เด้อค่ะเด้อ ฟักทองนี่มีประโยชน์เด้พี่น้อง มีประโยชน์หลายอย่างหลายแนวเนาะ ลูกหลานเฮานี่ออกมานี่ก็ฟักทองนี่ต้มใส่ข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงหลานมาม่วนๆ ค่ะพี่น้อง ฟักทองก็ต้มใส่ข้าวยายก็ได้กินนำ <laughs> เพราะว่ามีประโยชน์เนาะ เป็นอาหารสีส้มนี่ อาหารสีส้มนี่มันจะดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มีประโยชน์มากมาย ต้มใส่ข้าวให้หลานกินเด้อ ผู้ใดเลี้ยงหลานอยู่ตอนนี้ เอาเป็นของว่างให้หลานกินก็ได้ค่ะพี่น้อง หลานก็จะได้ฉลาด <laughs> ใหญ่ขึ้นมาก็จับแต่ไมค์ร้องเพลงเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ วันนี้มารีวิวฟักทองนะคะ ว่าจะทำอะไรกินตอนเช้านี้ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ เฮ็ดแล้วเด้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ไปแกงใส่ไก่บ่จ้าพี่น้อง ขอบคุณมากๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า